ขอต้อนรับนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Gaming Mobile Channel นะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็กลับมาอยู่กับช่อง Gaming Mobile Channel นะครับแล้วก็เกม Call of Duty นะครับ Mobile นะครับกันอีกเช่นเคย <coughs> สำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็จะเป็นการสรุปในส่วนของกิจกรรมนะครับที่ทาง Call of Duty เนี่ยเขาได้ทำการเปิดมานะครับซึ่งกิจกรรมตัวนี้นะครับจะมีชื่อว่าอะไร แล้วมีวิธีการทำแบบไหนนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับให้เรามาทางด้านซ้ายมือนะครับแล้วไปที่คำว่ากิจกรรมนะครับ จากนั้นนะครับเราจะมาอยู่หน้านี้นะครับให้เราไปที่คำว่ากิจกรรมนะครับที่อยู่ทางด้านซ้ายนะครับ จากนั้นเราจะมาอยู่หน้านี้นะครับก่อนที่เราจะเข้าไปทำกิจกรรมกันนะครับให้เราเลือกไปที่หัวข้อคำว่าเพิ่มเติมนะครับ จากนั้นให้เราเลือกมาที่อันที่2ครับ สำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับมีชื่อว่าเซียนซ่าตักปลาทองนะครับเซียนซ่าตักปลาทองนะครับพูดง่ายๆมันก็คือเกมช้อนปลาทองนั่นเอง นะครับโดยที่ระยะเวลานะครับในการทำกิจกรรมเนี่ยจะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 28 เมษายนนะครับ 2568 นะครับถึงวันที่ 18 พฤษภาคม 2568 นั่นเองนะครับอันนี้คือระยะเวลานะครับตลอดการทำกิจกรรมนะครับ โดยที่สิ่งที่เราจะต้องทำภารกิจที่เราจะต้องทำในกิจกรรมตัวนี้เนี่ยก็คือให้เรานะครับทำการช้อนปลาทองนะครับเพื่อนำไปสะสมเพื่อนำไปแลกรับรางวัลนั่นเอง นะครับ โดยสิ่งที่จำเป็นในกิจกรรมนี้นั่นก็คือในส่วนของที่ช้อนปลาทองนั่นเองนะครับให้เพื่อนๆมาทางด้านมุมขวาล่างนะครับที่เขียนว่ารับเน็ตนะครับให้เราทำการกดเข้าไปครับ สำหรับโทเค็นที่ชื่อว่าเน็ตเนี่ยหรือว่าที่ช้อนปลาทองเนี่ยนะครับก็จะมีทั้งภารกิจรายวันนะครับแล้วก็ภารกิจท้าทายนะครับให้เราทำนะครับโดยที่ภารกิจรายวันเนี่ยก็จะมีด้วยกันนะครับ3ภารกิจต่อวันนะครับให้เราได้ทำโดยที่ภารกิจรายวันเนี่ยเขาจะถูกรีเซ็ตนะครับในทุกๆวัน 7 โมงเช้านั่นเองโดยที่ภารกิจรายวันก็มีดังนี้ครับ นะครับให้เราทำการล็อกอิน1ครั้งนะครับทุกวันนะครับพูดง่ายก็คือเข้าเกมมาเล่นเกมทุกวันนั่นแหละนะครับ1ครั้งนะครับเราจะได้รับในส่วนของที่ช้อนปลา1อันนะครับ ให้เราทำการเล่นในแมตช์ใดก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Battle Royale หรือว่า Multiplayer ก็ได้นะครับ ให้เราทำการลงเล่น1แมตช์นะครับแพ้ชนะไม่เป็นไรนะครับขอแค่เราเนี่ยทำการลงเล่นให้ครบ1แมตช์นะครับเราก็จะได้รับในส่วนของที่ช้อนปลาอีก1อันนั่นเองนะครับแล้วก็ทำการสังหารศัตรูนะครับให้ครบ30ครั้ง นะครับลงเล่นในโหมดของ Battle Royale หรือว่า Multiplayer ก็ได้นะครับ ขอแค่เราเนี่ยทำการสังหารศัตรูนะครับให้ครบ30ครั้งนะครับเราก็จะได้รับในส่วนของที่ช้อนปลาเนี่ยเพิ่มอีก1อันนะครับ ในส่วนต่อมาเลยนะครับก็คือในส่วนของภารกิจท้าทายนะครับ สำหรับในส่วนของภารกิจท้าทายเนี่ยเราสามารถทำได้จนถึงหมดระยะเวลาในการทำกิจกรรมเลยนะครับหมายความว่า ทำได้จนวันสุดท้ายของการทำกิจกรรมเลยนั่นเองนะครับ โดยที่ภารกิจท้าทายก็จะมีดังนี้ครับ ทำการล็อกอิน3วันนะครับเราจะได้รับที่ช้อนปลาเนี่ยอีก2อันนะครับทำการล็อกอิน5วันนะครับเราจะได้รับที่ช้อนปลาเพิ่มอีก2อันนะครับทำการล็อกอิน7วันนะครับเราจะได้รับที่ช้อนปลานะครับเพิ่มอีก2อันนะครับ ตักปลาทองให้ได้5ตัวนะครับเราจะได้รับที่ช้อนปลาเนี่ยเพิ่มอีก2อันนะครับตักปลาทองให้ได้10ตัวนะครับเราจะได้รับที่ช้อนปลาเพิ่มอีก2อันนะครับตักปลาทองให้ได้20ตัวนะครับเราจะได้รับที่ช้อนปลาเพิ่มอีก2อันนะครับ และสุดท้ายนะครับตักปลาทองให้ได้30ตัวครับเราจะได้รับที่ช้อนปลาทองเนี่ยเพิ่มอีก2อันนั่นเองนะครับ อันนี้คือภารกิจที่เราจะต้องทำทั้งหมดนะครับเพื่อรับเน็ตหรือว่าที่ช้อนปลาทองนั่นเองนะครับ ต่อมาเลยในส่วนต่อไปนะครับที่เราจะมาพูดถึงกันก็คือในส่วนของการปลดล็อกของรางวัลด้านล่างนะครับว่ามันปลดล็อกยังไง นะครับการปลดล็อกของรางวัลด้านล่างตรงนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับจำนวนครั้งนะครับที่เราได้ใช้ที่ช้อนปลาทองไปนั่นเองนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเราใช้ที่ช้อนปลาทองเนี่ยครบ3ครั้งนะครับเราก็จะได้รับในส่วนของ ปลาทองระดับ Legendary 1ตัวใช้ครบ5ครั้งนะครับเราก็จะได้รับในส่วนของ Silver Carp 1ใบนะครับหรือว่าใช้ครบ10ครั้งนะครับเราก็จะได้รับในส่วนของ บัตรป้องกันแรง2ใบนั่นเองนะครับก็ให้เราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะสามารถปลดล็อกของรางวัลที่อยู่ด้านล่างได้ครบทุกชิ้นนั่นเองก็คือการสะสมจำนวนครั้งที่เราได้ใช้ที่ช้อนปลาทองนั่นเองนะครับ ทีนี้ต่อไปที่เราจะมาพูดถึงกันครับ ในกิจกรรมตัวนี้เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีปลาอยู่ 3 ระดับนะครับ ก็คือปลาระดับ rare ปลาทองระดับ rare นะครับ ปลาทองระดับ epic แล้วก็ปลาทองระดับ legendary ตัวใหญ่สุดเนี่ยเขาเรียกว่าปลาทองระดับ legendary นั่นเอง แต่ปัญหาครับแต่ปัญหาคือมันไม่ค่อยมีอยู่ในบ่อปลานั่นเอง นะครับ ทีนี้แล้วเราจะทำยังไงครับ ผมมีวิธีที่จะทำการเพิ่มปลาทอง ระดับ legendary เนี่ยให้มันอยู่ในบ่อมากขึ้นนะครับ มีด้วยกันเนี่ยทั้งหมด 3 วิธีนะครับ วิธีแรกเลยเนี่ยนะครับก็ให้เราทำการใช้จำนวนครั้งนะครับ ที่ช้อนปลาทองเนี่ยให้ครบ 3 ครั้งแล้วก็ 20 ครั้ง นะครับ จะเห็นได้ว่านะครับถ้าเราทำการใช้ที่ช้อนปลาทองครบ 3 ครั้งเนี่ยเราจะได้รับปลาทองระดับ Legendary 1 ตัว แล้วก็ถ้าเราทำการใช้ที่ช้อนปลาทองนะครับ ครบ 20 ครั้งเนี่ยเราจะได้รับปลาทองระดับ Legendary เพิ่มอีก 1 ตัวนั่นเอง อันนี้คือวิธีแรกนะครับ วิธีที่ 2 ครับ ให้เราทำการใช้ที่ช้อนปลาทองนะครับ ให้ครบทุกๆ 12 ครั้ง นะครับ ทุก 12 ครั้งที่เราทำการใช้ที่ช้อนปลาทองเนี่ยจะมี ปลาทองระดับ Legendary เนี่ยเกิดสุ่มขึ้นมา ย้ำนะครับว่าเป็นการสุ่มหรือว่าการ random นะครับว่าจะได้กี่ตัว จะมีกี่ตัว นั่นเองนะครับ ส่วนวิธีสุดท้ายครับ ให้เราไปที่ร้านค้านะครับ ที่เขียนว่าร้านค้าที่อยู่ตรงซ้ายมือนะครับ จากนั้นไปที่คำว่าร้านค้าครับ วิธีที่ง่ายที่สุดและก็ดีที่สุดนะครับสำหรับคนที่ไม่อยากเสียเวลานั่นก็คือการเติม CP หรือว่าเสียตังไปนั่นเองนะครับ โดยที่เพื่อนๆจะเห็นว่านะครับ เมื่อเราทำการซื้อนะครับแพ็คไปแล้วครั้งหนึ่งเราจะต้องมันรอเวลามัน refresh นะครับ ถึงจะสามารถใช้ได้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ สามารถซื้อได้อีกครั้งหนึ่ง มันจะมีแพ็คอยู่แพ็คหนึ่งครับที่สามารถซื้อได้ครั้งเดียวแล้วไม่สามารถซื้อซ้ำได้อีก นั่นก็คือ นะครับ ตัวนี้ครับ นั่นก็คือตัวนี้ อันนี้เนี่ยสามารถซื้อได้ครั้งเดียว ตลอดระยะเวลาในการทำกิจกรรมหมายความว่าซื้อได้แค่ครั้งเดียวเราไม่สามารถซื้อซ้ำได้อีกนะครับ นั่นก็คือแพ็คที่ชื่อว่า Golden Drop Ticket นะครับ ก็คือเราสามารถซื้อได้แค่ครั้งเดียว และครั้งเดียวและครั้งแรกนะครับ ตลอดระยะเวลาในการทำกิจกรรมเลยนั่นเอง นะครับ นอกนั้นเนี่ยอีก 4 ตัวที่เหลือเนี่ยครับจะต้องรอ เวลามัน refresh นะครับถึงจะสามารถซื้อซ้ำได้อีกครั้งหนึ่ง นะครับ ถ้าเกิดหากเราซื้อไปแล้วนะครับ เราก็ต้องรอเวลาให้มัน refresh ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับถึงจะสามารถซื้อซ้ำได้ ยกเว้นแพ็คที่ชื่อว่า Golden Drop Ticket นะครับ สามารถซื้อได้แค่ครั้งเดียว แล้วไม่สามารถซื้อซ้ำได้อีกนั่นเองนะครับ ในส่วนต่อมาเลยที่เราจะมาพูดถึงกันนะครับ ก็คือในส่วนของการแลกของรางวัลนี้นะครับ จำนวนปลาทองที่เราจับมาได้นั้นเนี่ยนะครับ เราจะสามารถนำมาแลกของรางวัลได้นั่นเอง นะครับ โดยที่ของรางวัลเนี่ยก็จะถูก refresh นะครับอีก 5 วันนั่นเองจะซื้อใหม่ได้ หมายความว่าถ้าเพื่อนๆนะครับ ซื้อของรางวัล แลกของรางวัลชิ้นไหนไปแล้วนะครับ จะต้องรอเวลาให้มัน refresh นะครับ ถึงจะสามารถซื้อซ้ำได้อีกรอบหนึ่ง นะครับ สมมุติว่าผมอยากได้ตัวละครตัวนี้ นะครับ ซึ่งเป็นระดับ Epic นะครับ ซึ่งเป็นระดับ Epic ผมก็จำเป็นจะต้องมีปลาทองระดับ Legendary เนี่ยที่ผมทำการช้อนมาได้เนี่ย5ตัวด้วยกันนะครับ ถึงทำการแลกรับได้ นะครับ หรือถ้าผมต้องการ skin รถอันนี้ เป็น skin รถ ATV เนาะนะครับ ถ้าผมต้องการ skin ตัวนี้ ผมก็จะต้องมีปลาทองระดับ Legendary เนี่ย2ตัวนะครับ ในการแลกซื้อหรือว่าแลกรับนั่นเอง นะครับ สำหรับตัวละครนะครับสำหรับตัวละครถ้าแลกซื้อไปแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็ skin รถเนี่ยนะครับถ้าแลกซื้อไปแล้วครั้งหนึ่งเนี่ยจะไม่สามารถแลกซื้อได้อีกนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าเรา มีแล้วนั่นเองนะครับ ยกเว้นที่เราจะสามารถแลกซื้อได้นะครับ หากว่าถ้าเกิดมัน refresh แล้วนั่นเองก็คือจะเป็นพวก นี้ครับจะเป็นพวกกล่อง Secret Cache พวกนี้ครับกล่อง Secret Cache กล่อง Secret Cache ระดับ Legendary กล่อง Secret Cache ระดับแบบธรรมดา อันนี้ครับสามารถแลกรับได้นั่นเองแลกซื้อได้ตลอดนะครับ จนกว่าจะหมดระยะเวลาในการทำกิจกรรมเลยนะครับ แต่ว่าต้องรอเวลามัน refresh นะ ถ้าซื้อครบ ตามที่เขาได้จำกัดเอาไว้เนี่ยก็ต้องรอเวลามัน refresh อีกครั้งหนึ่งถึงจะซื้อใหม่ได้นั่นเองนะครับ ก็ถ้าใครนะครับชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับของช่อง Gaming Mobile Channel วันนี้นะครับขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ